พี่ยศพี่งานพรุ่งนี้ยากมากเลยอะทำอะไรก็บีบลูกค้าแก้ไม่หยุดเลยอะทำไงดีอะ
เฮ้ยคิดแป๊บ เฮ้ยคิดออกแล้ว
Wow.
เฮ้ยโอเคเลยนะผมชอบไอเดียคุณเลยเดี๋ยวขยายเวลาให้ด้วย
ทำไงพี่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะ
นี่แหละความลับผมกัปตันผมว่ายน้ำแดงที่ศาล โอ้ยชวนช้างด้วยเถอะ
ฮะ ขายงาน สี่จุดศูนย์
ผมครับ
ว่างั้นเถอะ พี่ยศพี่ มีงานมาใหม่ลูกค้าขอหน่อย
รับเลย
เคพี่งั้นรับเลยนะ
เออ แล้วเรียกงานเป็นไงอ่ะ
เออมาเป็นอย่างงี้พี่
A few moments later.
แล้วภายในวันไหนอ่ะ
สิบ
สิบวันเหรอเฮ้ยสบายเฮ้ย
เก้า แปด
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ย โอ้ยหลอกกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตายแล้ว เลิกดีกว่ากู
ทำไงดีพี่ลูกค้าอยากได้พรีเซนเตอร์แบบเนี้ยจะไปหาจากไหนวะ
โอ้ยเฮ้ยงบหลักร้อยอยากได้พรีเซนเตอร์หลักล้านจะไปหาจากไหนวะเนี่ย
เออ เออ นั่นดิ
ข่าวดีครับ เราได้อินฟลูเอนเซอร์ตามที่คุณตั้งเงื่อนไขไว้แล้วครับ ยอด follow หลักล้านแต่ไม่เกินงบที่ตั้งเอาไว้
จริงเหรอไม่ผิดหวังจริงๆว่าจะเป็นใครอ่ะใช่คุณเอไหม
โอ้ยไม่ใช่เอหรอกครับถ้างบแค่นี้คุณเอคงมาแค่หูซ้ายแหละโอ้
เอ้าแล้วน้องบีอ่ะคนที่ลูกผมชอบเปิดดูอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่หรอกครับน้องบีบล็อกผมมาตั้งนานแล้วตั้งแต่คุยเรื่องค่าเหนื่อยแล้ว
งั้นใครอ่ะฮะ
นี่เลยครับน้องโบหน้าเซเว่นอินฟลูสายขนปุยฮะโอ้โหคาดไม่ถึงนะสิน่ารักขนาดนี้
ฮะ ฮะตรงเงื่อนไขก็จริงแต่เราขายอาหารคนนะเราจบเงื่อนไขกันคุณยศ
เฮ้ยผมขอโทษเฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปไหนอะไรนะ
เออไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ไปละบาย
เอ้า ไปด้วยเหรอเฮ้ยเอ้าเหลือใครอ่ะ ไม่เหลือใครแล้ว